ช่วงนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Click หนึ่งหกศูนย์ ซึ่งก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สืบเนื่องจากว่ามีการปล่อยกระแสข่าวลือผ่านทางสื่อออนไลน์ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็มีการปล่อยข่าวกันอย่างต่อเนื่องทุกๆเดือน เดือนละหลายครั้งว่า Honda จะเปิดตัวคลิก หนึ่งหกศูนย์ ในช่วงต้นปี กลางปี และวันนี้ก็ยังมีการปล่อยข่าวว่า Honda จะเปิดตัวคลิก หนึ่งหกศูนย์ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมเองก็ตอบคุณผู้ชมไปหลายครั้งครับว่า จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกแล้ว ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ Honda จะไม่มีการเปิดตัวคลิก หนึ่งหกศูนย์ แต่อย่างใดต้องรอดูกันในปีหน้าครับ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้ามีกระแสข่าวชัดเจนเมื่อไหร่ ผมจะแจ้งให้ทราบทันที พูดถึง Honda Click แล้ว วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวงการรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย สิบหก ปีแห่งความหลัง หรือเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว Honda เปิดตัวคลิกครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นับถึงวันนี้เป็นเวลา สิบหก ปีพอดีครับโดย Honda ได้เชิญสื่อมวลชนไปร่วมงานแถลงข่าว เปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ Honda อาร์ แอนด์ ดี Southeast Asia และทำการเปิดตัวโครงสร้างตัวถังกับเครื่องยนต์ของคลิก หนึ่งร้อยสิบ ซีซี รุ่นแรกของประเทศไทย ซึ่งการเปิดตัวในคราวนั้นยังไม่ได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของคลิก เพราะว่ายังพัฒนาไม่เสร็จสิ้นเรียบร้อยดี ได้มีการโชว์เพียงเครื่องยนต์และตัวถังเท่านั้นครับ เพื่อเป็นการบอกกล่าวกับสื่อมวลชนว่า Honda กำลังเร่งพัฒนารถ เอ ที รุ่นใหม่ เตรียมพร้อมจะเปิดตัวกันในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และในที่สุดคลิก หนึ่งร้อยสิบ ซีซี รุ่นแรกก็เปิดตัวกันในเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า เฉียบ คม คลิก เริ่มมาจำหน่ายถัดไปอีกหนึ่งเดือนก็คือเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั่นเอง สำหรับ Honda Click นั้นถือเป็นรุ่นแรกครับที่พัฒนาเร็วที่สุดใช้เวลาเพียงแค่ สิบแปด เดือน ทั้งที่ว่าโดยปกติแล้วต้องใช้เวลาที่ยาวนานถึง สามสิบหก เดือน นับเป็นการเร่งพัฒนาเร่งการเปิดตัวเร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพื่อต่อสู้กับ Yamaha Mio และ Yamaha Nouvo ที่เปิดตัวมาก่อนหน้าถึง สี่ ปี แรกเริ่มเดิมทีนั้น Honda เองก็ไม่ได้คาดหมายครับว่ารถมอเตอร์ไซค์ automatic จะเป็นที่นิยมชมชอบของคนไทย แต่เมื่อกระแสติดลมบนไปแล้วอะไรก็หยุดไม่อยู่ครับ ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่า Honda พัฒนาคลิกออกมาตามหลัง Yamaha ถึง สี่ ปี และเปิดตัวมาแล้ว ก็ใช่ว่าจะเป็นที่นิยมชมชอบทันทีทันใด ณ เวลานั้น Yamaha Mio ทำยอดขายต่อเดือนมากกว่า สองหมื่น คัน หรือกว่า สามแสน คันต่อปี ต้องบอกเลยครับว่า Mio ในเวลานั้นโด่งดังเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่ Nouvo ของ Yamaha เองก็ขายดิบขายดี รถไม่พอขาย เดือนหนึ่งขายได้เกือบเกือบหมื่นคัน ก็จะเห็นว่า Yamaha มี สอง โมเดลในแบบ automatic ออกมาขายควบคู่กัน หลังจาก Honda เปิดตัวคลิกในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไปแล้ว ถัดไปอีกเพียงแค่ ห้า เดือน Honda ก็เปิดตัว Airblade เท่ที่หนึ่ง เข้าสู่ตลาดเมืองไทยเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อท้าชนกับ Yamaha Nouvo แบบตัวต่อตัว ผลออกมาก็คือ คลิกนั้นสามารถต่อสู้กับ Mio ได้ แต่ Airblade ไม่สามารถต่อสู้กับ Nouvo ได้ พ่ายแพ้ไปอย่างบอบช้ำ Honda เปิดตัวรถ เอ ที รุ่นที่ สาม ก็คือ Icon ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บีบดีไซน์ให้มีความปราดเปรียวเพรียวบาง ใช้เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศที่แตกต่างจากคลิกแล้วก็ Airblade ที่เป็นหม้อน้ำ แต่ปรากฏว่าทิศทางตลาดไม่ให้การยอมรับไอคอนเท่าที่ควร ในขณะที่ Yamaha ได้เปิดตัวฟีโน่เข้าสู่ตลาดไปในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สร้างยอดขายถล่มทลายเกินความคาดหมาย Honda ได้มีการพัฒนา Scoopy i ตามหลังออกมาอีก สาม ปี นั่นก็คือเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กว่าที่ Honda จะเอาชนะ Yamaha ได้ต้องใช้เวลาที่ยาวนานจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยอดขายในกลุ่มของ เอ ที หรือ Automatic Honda ก้าวเป็นที่หนึ่ง และจากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา สิบสอง ปีเต็มที่ Honda สามารถเอาชนะ Yamaha ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ย้อนกลับไปณจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมี Honda Click เข้าสู่ตลาดเมืองไทย ผมจำได้ดีครับเพราะว่าบังเอิญอยู่ในเหตุการณ์ ในขณะที่ Yamaha กำลังโดดเด่นในตลาดเมืองไทยด้วย Nouvo และ Mio บนโต๊ะอาหารระหว่างผมกับผู้บริหาร Honda ในเวลานั้น ได้มีคำถามน่าสนใจครับว่า ถ้า Honda จะพัฒนารถ automatic ออกมาในตลาด ควรมีจุดเด่นอะไรบ้าง ซึ่งผมก็ได้ร้องขอนำเสนอแนวความคิดครับว่า อันดับแรกนะครับ รูปโฉมดีไซน์ต้องมีไฟหน้าสองดวงที่บังลมด้านหน้า ย้ำนะครับว่า ต้องมีไฟสองดวงที่บังลมด้านหน้า เพื่อเป็นการดักทางคู่แข่ง เครื่องยนต์ขอสองขนาดครับก็คือ หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เนื่องด้วยว่า กฎหมายของเมืองไทยนั้นใบขับขี่ของเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี ขับขี่ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ ซีซี และขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ก็เป็นตัวที่เอาไว้เป็นตัวท็อปหรือว่าตัวสูงสุด และสำคัญที่สุดก็คือต้องมีหม้อน้ำระบายความร้อนที่โชว์จุดเด่นที่เหนือกว่า ซึ่งในเวลานั้นที่ญี่ปุ่นนะครับมี Honda Dio แซด สี่ สกูตเตอร์ขนาดเล็ก ห้าสิบ ซีซี สี่ จังหวะ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว มีหม้อน้ำระบายความร้อน ย้ำนะครับว่า สี่สิบเก้า ซีซี มีหม้อน้ำและก็มี สี่ วาล์ว โดดเด่นอย่างมากในญี่ปุ่น มันให้ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งผมได้ร้องขอให้เอาเครื่องยนต์แบบนี้เข้าสู่ตลาดเมืองไทย มีหม้อน้ำแปะที่พัดลมด้านข้างของเครื่องยนต์ ซึ่งจะเป็นจุดเด่นและเป็นจุดขายสำคัญของ Honda และในที่สุด Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ซีซี รุ่นแรกก็ออกสู่ตลาด เรื่องราวเบื้องหน้าเบื้องหลังยังมีอีกมากมาย เอาไว้โอกาสหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า คลิก หนึ่งหกศูนย์ นั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะไม่มีการเปิดตัวอย่างแน่นอน ผมบอกมาตั้งแต่ช่วงต้นปี ถึงขณะนี้คำตอบยังเหมือนเดิมครับ ส่วนปีหน้าจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ